วาวาลุคนี้อย่างแจ่มท่อนบนว่าแซบแล้ว ท่อนล่างจัดเต็มจนแทบลืมหายใจ ถึงแม้ status หัวใจจะใช้คำว่าโสด แต่นางเอกสาวหน้าละมุนวาวานิชาโชคประจักษ์ชัด ก็มีโมเมนต์ให้แฟนคลับ ได้ใจสั่นใจเต้นตลอดตลอด ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือภาพถ่ายล่าสุด ที่เจ้าตัวนำมาเสิร์ฟผ่านทางอินสตาแกรม แอท วาวา underscore เอ็น ซี ขณะยืนอวด body และ inner ทางสีหน้าสุดแซ่บใต้ชุด costume ชวนว้าว พร้อมกับแคปชั่น mermaid โดยความพีคของชุดนี้อยู่ตรงที่ดีไซน์ท่อนล่างที่เผยให้เห็นความเซ็กซี่ทะลุทะลวงสายตาภายใต้ผ้าตาข่ายสีฟ้าอ่อน ซึ่งดูคล้ายกับเกล็ดหางของนางเงือกในตำนานเรื่องที่หลายคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี และไม่เพียงแต่ภาพถ่ายดังกล่าวของวาวานิชา จะโกยยอดไลค์จากบรรดาแฟนคลับ โดยเฉพาะหนุ่มๆได้พากันเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมลุคนี้ของนางเอกคนโปรดกันอย่างล้นหลามเท่านั้น แต่ทางด้านเพื่อนพ้องคนบันเทิง ก็อดไม่ได้เช่นกัน ที่จะแซวโหมดแซบของเงือกน้อยวาวากันแบบรัวๆ ขอขอบคุณภาพวาวา underscore เอ็น ซี ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ